ตำหมึกไข่ไส้ทะลักเผ็ดๆแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะตัวใหญ่ๆค่ะเบิ้ง หมึกแบบไข่แบบทะลักเลยเบิ้งพี่น้อง จัดไปคำใหญ่ๆค่ะ อืม สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคือเก่าค่ะในช่องแซ่บหลายสไตล์สาวแหม่มมื้อนี้นะคะ จะพาพี่น้องมากินเมนูตำหมึกไข่ไส้ทะลักเผ็ดๆแซ่บๆค่ะพี่น้องค่ะกินคู่กับผักสลัดค่ะพี่น้องแล้วก็ผักบุ้งจีนมื้อนี้มากับน้องนะคะเด้อบ่ได้มาผู้เดียวค่ะมื้อนี้มาค่ะพี่น้องค่ะมากินเมนูตำหมึกไข่ไส้ทะลักแซ่บๆนำกันค่ะพี่น้องค่ะไปค่ะ จัดแบบทีนี้ค่ะ จัดเลยค่ะสิมีเสียงรถแน่นะคะเด้อเขามาเที่ยวคือเก่าค่ะพี่น้องซดน้ำก่อนค่ะ อืม แซ่บมาก เขาจัดที่มือก้อนนะคะเนาะ เอาตัวนี้ก่อน นี่พี่น้อง เอานี่ดีกว่า <laughs> นี่พี่น้อง แซ่บๆยั่วๆ อืม เผ็ดแซ่บมาก ตัวใหญ่ๆค่ะเบิ้ง หมึกแบบไข่แบบทะลักเลยเบิ้งพี่น้อง อืมเสียงรถไหม อืมจัดไปคำใหญ่ๆค่ะ อืม แซ่บคือเก่าค่ะ ตำใส่เส้นบักหุ่งแหน่จักหน่อยค่ะ พอให้มันกรอบๆ ตัวเดียวอิ่มเลยเด้เนี่ยตัวใหญ่แห้งค่ะเบิ่งไข่ทะลักออกมาแบบนี้เลยพี่น้อง สุดยอดแซ่บบ่ทำ
แซ่บครับ
อืม หมึกไข่โลนึงค่ะพี่น้อง ตำแบบเผ็ดแซ่บนัว ใส่เม็ดกระถินนำ เผ็ดปะทำ อืม แซ่บป่ะ สุดน้ำ
แซ่บแต่เผ็ด
แซ่บแต่เผ็ดป่ะ มันต้องตำเผ็ดถ้าบ่เผ็ดมันสิบ่แซ่บ แซ่บแห้งค่ะ เผ็ดสู้บ่ทำ <laughs> นวลมึกค่ะ อืม ไหวบ่ <laughs> เพิ่นเผ็ดค่ะ คือบ่กินล่ะน่ากินหนวดมันบ่ นี่ มากินตัวหน่อย หนวดมันยังมีบ่เออ เบิ่งพี่น้องไข่ กินมาตัวนี้ บ่กินบ่
มันกินบ่หมด
เบิ่งพี่น้อง ตัวใหญ่ๆนะคะตัวนี้ บังมาแบบงามๆเลยค่ะพี่น้อง ชิมกัน ขออนุญาตฉีกด้วยค่ะเด้อ มันใหญ่แห้ง เบิ่งไข่มันน่ะ อือหือ ไข่หมึกแบบ
อิ่มแล้ว
อิ่มหรือเปล่า แซ่บบ่
แซ่บ
อิ่มบ่ เพิ่นอิ่มแล้วค่ะ จัดก่อนเฮา แซ่บ เผ็ดแซ่บนัวคือเก่าค่ะ อืมพี่น้อง กินตำกินกินย่ำใดก็บ่เบื่อค่ะพี่น้องค่ะ ความความสวยบ่แข่งไผค่ะพี่น้องค่ะบ่แข่งไผนะคะเด้อความสวยไม่แข่งใครแต่ความแซ่บเราไม่แพ้ใครแน่นอนค่ะพี่น้อง ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ อืม อืมมันค่ะ ใหญ่แห้งกับตัวเนี่ย สดจังสิเลยพี่น้อง ขออนุญาตสดค่ะ อืม มัน มื้อเช้าอากาศเป็นครึมๆค่ะตกบ่ายมา ฮ้อนคือเก่าค่ะพี่น้อง แต่มันคือคัก แต่ว่ามันขึ้นฝนตก แต่ว่าตกบ่แห้งเลยค่ะ คำสุดท้าย จัดไปคำใหญ่ๆค่ะพี่น้อง อืม แซ่บค่ะ เมนูตำกินยามใดแซ่บยามนั้น ไม่ค่อยเบื่อ ของหมักหน่อยแล้ว <coughs> เอาละค่ะพี่น้องคะอิ่มแล้วค่ะบัดนี้ หมดถาดค่ะพี่น้อง น้องเพิ่นก็อิ่มก่อนแล้วค่ะเพิ่นเผ็ดค่ะพี่น้องคะนั่นแหละค่ะ เดี๋ยวสิขอปิดคลิปส่ำนี้เนาะค่ะเนาะจากไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูแน่นะคะเด้อเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะคะเนาะขอบคุณค่ะ